มาต่อกันที่จักรยานทางไกลตรูเดอฟองกันบ้างนะคะซามูเอล ซานเชสน่องเหล็กดีกรีแชมป์จักรยานในถนนโอลิมปิกเกมส์ปี 2008 นะคะก็ประเดิมค่ะ คว้าชัยในสเตจแรกของเส้นทางภูเขาในศึกจักรยานทางไกลตรูเดอฟอง 2011 ส่วนโทมัส โวกเลอร์นะคะยังคงครองตำแหน่งเสื้อเหลืองอย่างเหนียวแน่นค่ะ การแข่งขันจักรยานทางไกลที่เก่าแก่ที่สุดรายการตรูเดอฟรองซ์ประจำปี 2011 ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นการชิงชัยสเตจที่ 12 และก็เป็นสเตจแรกที่เข้าสู่เส้นทางบนเทือกเขาปีเรนิส จากกูโยถึงลูดี ขออภัยค่ะ ถึงลูอาดิยองนะคะ ระยะทาง 2,011 กิโลเมตร ผลปรากฏว่าซามูเอล ซานเชสน่องเหล็กชาวสเปนสังกัดทีมยูคาสเทลนะคะดีกรีเหรียญทองโอลิมปิกปี 2008 ประเภทจักรยานถนนเร่งแซงขึ้นมาเป็นผู้นำในช่วง 1 กิโลเมตรสุดท้ายก่อนจะเข้าเส้นชัยเป็นคันแรก ด้วยเวลา 6 ชั่วโมง 1 นาที 15 วินาทีค่ะ ทิ้งห่างอันดับที่ 2 อย่างเชล วานเนนแดนนะคะนักปั่นชาวเบลเยียมจากทีมโอเมก้าฟอร์มาลอตโต้ ขออภัยค่ะ 7 วินาทีด้วยกัน ส่วนทางด้านของแฟรงค์เล็กจากทีมเลเพิร์ดนะคะเข้ามาเป็นที่ 3 ค่ะตามหลังซานเชสอยู่ 10 วินาทีด้วยกันสำหรับเสื้อเหลืองนะคะก็ยังคงอยู่ในมือของโทมัสวอลเลอร์ค่ะ นักปั่นน่องเหล็กชาวฝรั่งเศสจากทีมยุโรปค่ะนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่า วอลเลอร์จะทำได้เพียงอันดับที่ 9 ในสเตจที่ 12 ตามหลังซานเชสอยู่ 50 วินาที แต่ว่าเวลารวมก็ยังคงนำเป็นอันดับที่ 1 ที่ 51 ชั่วโมง 54 นาทีและ 44 วินาทีค่ะ ขณะที่แฟรงค์เชคนะคะขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 2 ตามหลังผู้นำอยู่ 1 นาที 49 วินาที ส่วนทางด้านแชมป์เก่าค่ะอาบาโต คอนทาดอร์นะคะดีกรีแชมป์ 3 สมัยชาวสเปนจากทีมแซ็กโซแบงค์ซันการ์ดจบสเตจที่ 12 ด้วยอันดับ 8 ตามหลังผู้นำอยู่ 43 วินาทีทำให้ขยับจากอันดับที่ 16 ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 7 บนตารางเวลารวม ไล่จี้วอลเลอร์เหลือ 4 คะแนน4 นาทีพอดิบพอดีนะคะ ส่วนในวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคมนี้นะคะคือวันนี้นั่นเองค่ะก็จะเป็นการแข่งขันในด่านที่ 2 บนเส้นทางภูเขาในสเตจที่ 13 นะคะเส้นทางจากโปจนถึงลูสค่ะระยะทาง 152.5 กิโลเมตรค่ะ